สบายดีทุกคน สบายดี FC นะแม่ <laughs> มื้อนี้
สบายดี แม่น้อยสิไปแห่
เฮาสิลงแห่ต้น นี่ต้นของเฮาอันนี้ของนางเตย นี่ของอีแม่
เฮ็ดให้พ่อเฒ่า
นี่ จักพันก็แม่ของเจ้า50อันนี้คือต้นของเฮา
เพิ่นละซื้อใหม่สิ
น้ำหวานได้กินเลยเนาะ ปกติเขาสิเฮ็ดอีหยังแม่
กันซื้อต้นกับ
เป็นปูนเนาะ
ต้น เฮ็ด
เขาเอากระป๋องนมมาแล้วก็เทปูนลงใส่แล้วก็เอาอัน
เออแม่น
ขาย
ไม้มาเฮ็ดอันนี้ขึ้น
เป็นลักแล้วก็โคตรปูใช่
อันนี้เห็นในใส่คือพากันเฮ็ดแนวนี้
เพิ่นบอกเพิ่นบอกให้เอา
เพิ่นบอก
ยาปูบอก
แม่นบ่
เพิ่นบอกให้เอาต้นเอาลงไปกะเกะกะทิมซื่อซื้อกับแพง
เพิ่นว่าเกิดประโยชน์
อันเอาน้ำกวดน้ำดื่มน้ำอย่างนี้มันสิได้กินคน
แล้วก็สิอันนี้เนาะแล้วก็สิเขียนใบอันนี้ใส่ว่าอุทิศกัน
ออกในต้นก็ได้
ให้ไผ
ให้ไผ่เนาะ
ซื้อไผ
เขาก็บอก
มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญห่อข้าวประดับดินเนาะทุกคนหรือว่าบุญเดือนเก้าเนาะ มื้อนี้ก็แต่ละบ้านแต่ละเฮือนเพิ่นก็พากันเฮ็ดข้าวต้ม
เตรียมตั้งแต่ได้สองมือสามมือเลยดิ
ห่อข้าวต้มเนาะ ส่วนเฮาน่ะห่อแล้วแต่มื้อวานนี้
วันนี้ก็ห่อสองยกเลย ห่อกระต้มมัดมัน
กินจนสิเบิดหม้อหนึงเลย ไปทุกคนวันนี้เฮาก็ไปพอกันอยู่วัดเนาะไปเบิ่งว่าคนสิหลายส่ำใด
คนยังลงมาบ่ทันหลายเนาะ
มีแต่เฮา
ฝนตกแน่เขาเจ้าก็เลยบ่อยากลงมา
เพิ่นเฮ็ดกองบุญนำเลยเนาะ
อีแม่สิไปโม่กองบุญเนาะ
มีแต่เทศนี่มันก็ ยาวเท่าไหร่
5,000ก็ได้ มีจักถุงมีถุงเดียวแล้ววะเอา5,000เถอะเวียคนละ5,000เค้ก
สเตยเพิ่นไปโม่กองบุญ คนกำลังล่างลงมา คนลงมาหลายพุ่นเนาะเพิ่นจังสิแห่
คนกันล่างลงมาบนอากาศยากตก
แปลนเอิ้นเติบแถวนี้ เฮาก็สิเอาข้าวสารลงมาหว่านนำเนาะนี่
วิ่งลงละ
นี่มีแต่อัน แกงฟันน้ำนม <laughs> แม่มีแต่แกงฟันน้ำนม <laughs>
แต่มันชิคาดลายนี่
มีแต่แกงเด็กน้อยนี่ <laughs> เออ
แต่มันชิค
มาแบบมาเป็นทีมงานเลย
แม่ปวดเท้าไม่เท้า
อันนี้อยู่นี่จังลงแห่ขันฝนบ่ตกเนาะ
นั่งตะก้อน
อืม เป๊ะ ก็ว่าเพิ่นประกาศอยู่ให้มีกองบุญ
ทวีบ่แม่นยับเข้าในบ่ผู้มาก่อน
จริงแล้ว
ว่าคนใดมาเป็นกระตาเลย
มาแต่เว้นแท้
ของหลายคนเนี่ยค่ะเนาะ
ขันมักเบง
โอ้ของเพิ่นผู้
ทั้งลูกหลานเลนลอน
ย่านเพิ่นห้าม
ส่วนหลายหาเด็กน้อยหลาย
ฟันน้ำนม
อ้าว
อ๋อของเพิ่นคือหลายแท้แม่
พึกไว้พึกไว้คือใหญ่มาเพราะสิฮู้ว่า มาวัด
9 บาทติ
วันนี้เฮากับมาไต่เทียนเนาะเพิ่นสิเริ่มพิธีแล้ว ต้องไต่เทียนใส่ในอันนี้เฮาใส่ในต้นเฮา ต่อตัวนี้ก่อนนี่ต่อตัวนี้ก่อน
ได้นี่
แบ่งกัน เบิ่งเด้อจันไผใหม่พื้นไผ
ระวังไฟไหม้หัวกันเด้อ
ก็หายับลง
ปัจจยทานัง กัมมาทิยามิ อิเมทานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง อิเมทานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง ปัจจยทานัง อสุกุลโห ศีลทานังสลามีปัจจยทานัง อสุกุลโห ศีลทานังสลา มิสาไปทางนี้เลยเอาอะไร ปันอุ้มลงไปเอาไปแล้วไปแน่ ไปออกทางนี้เด้อทางนี้เจ้า
ปิดไฟ วันนี้เฮากะสิลงไปแห่แล้วเนาะสามรอบ
<laughs> ยาวยาวโทษยาวยาว
คนหลายขนาดเลยเนาะคนหลายเลย
ອ້າວ ກອງບໍ່ໄປຕິ ກອງຢູ່ນີ້ຕິ. ໂອ້ຍ ແຕ່ວ່າກອງຊິໄປນຳ. ໂອ້ ວາດໄປເລີຍ. ໂອ້ຍ ເກາະໄປນະມື້ນີ້ນະ. ແຫ່ໄປເລີຍແຫຼະ.
ປະວັນໄປລົງສາມຮອບ ລົງມາແຫ່ນີ້ນະ.
ຖອຍບໍ່ໄດ້ວະ ຖອຍບໍ່ໄດ້ ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ຖອຍບໍ່ໄດ້.
ແມ່ທຸກຄົນລົງໄປນະຄະ.
ອ່ະ ໂຮຢູ່ ໂຮຢູ່
ຈະກ່ອນ ໂຮ ໂຮ ຈະກ່ອນ ຈະຊິໂຮນຳ.
ຂະບວນຕິດ
ຂະບວນຕິດ ແນມ ແນມ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ເຂົ້າໄກ່
ໃຫ້ສັນຍານດີກວ່າ ຜູ້ໂຮຜູ້ຫິ້ວກໍໄດ້.
ໄປ ໄປ ໄປໂຮໜ້າ.
ເພິ່ນຍ່າງຊ້າ. ວ່າອີ່ ລາວລອງວະ.
ໂອ້ຍ
ຕີແລ້ວຜິດກອງນະ ຕີແລ້ວຜິດກອງຄ່ະ.
ປາດ.
ยังไว้ก่อน ถ้าเอาแต่ตอนที่อยู่กับพ่อเฮานะ ยังสองฮอบบัดนี้เหรอวะ หิ้วนำเพิ่นดีกว่า ทางนี้ก็ได้ ให้เสียงดังคับบ้านคับเมืองดีกว่า
หิ้วนำหลัง
มันบ่พอหมู่หั้นนะ เอ้า <laughs> พากันแล่นย่านบ่ทันหยังเด้ ฮอบสุดท้ายได้หว่านข้าวให้เบิดเด้อ
ตีกลองเด้อ
สิได้ว่าสิฟ้อนคือบ่ฟ้อน
สามอันนี้ บ่มีคนฟ้อนนำ อายคน
บ่แม่นจังซั่น นี่ทางนี้ยังคัก ต้นกาลพฤกษ์เนาะ มีส้ง มีเสื้อ มีเกิบพร้อม ของเฮาละเป็นต้นเงิน ຄົບແລ້ວເນາະ. ເອົາມານະ ເອົາມາຂັນນະ. ຂຶ້ນໄປຕັ້ງຢູ່ເທິງ ເອົາໄປແລ້ວ. ເຮົາອັນແຫ່ຄົບສາມຮອບແລ້ວ ກະຊິເອົາຂຶ້ນໄປຕັ້ງໄວ້ຢູ່ເທິງອາຮາມເນາະ. ໄປ ສາວນ້ອຍ. ສາທຸ.
ແລ້ວລະເນາະ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິຂຶ້ນເມືອແລ້ວຈ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີທຸກຄົນ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບາຍບາຍ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ.